กับกัมพูชาเองเนี่ยเราไม่เคยประกาศสงครามกับกัมพูชานะครับตามกฎหมายของรัฐชาติสมัยใหม่ ทีนี้แหละเอาอธิบายไปมันจะยืดเยื้อยาวนานครับเอาเข้ามารวบรัดตัดตอนครับณเวลานี้ครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปรากฏข่าวว่า ทหารพรานชุดดำทหารชุดดำของประเทศไทยเข้าประชิดแนว เข้าตรึงกำลังชายแดนไทยเขมรเป็นที่เรียบร้อย พวกเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเราก็มั่นอกมั่นใจนะครับว่าถ้าทหารพรานนักรบดำออกงานเนี่ยมั่นใจได้วางใจได้ เกิดมาเพื่อรบเกิดมาเพื่อฆ่าเข่นฆ่าข้าศึกศัตรูเนี่ย วีรกรรมของทหารพรานของประเทศไทยเนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญครับแม้แต่เวียดนามยังพูดครับสมัยสงครามเย็นเนี่ย เจอทหารชุดลายพรางคือทหารกองทัพบก ไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามแต่เรียกว่าทหารพรางเนี่ยแล้วกับทหารดำเนี่ย เวียดนามยังไม่อยากสู้นะกับทหารดำอ่ะเพราะถ้าทหารดำเนี่ยเข้าแนวรบเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่าเจนีวาไม่รู้จักแล้วครับ รู้จักอย่างเดียวคือเข็นขับไล่เข็นฆ่าศัตรูครับนะทหารดำก็ท่องมาแค่นั้นครับไม่เหมือนทหารกองทัพทหารกองทัพนี่โอ้ยกฎเจนีวาว่ายังไงกฎการปะทะว่ายังไงกฎเกณฑ์การควบคุมเชลยว่ายังไงครับ เขาก็เลยออกสเต็ปได้ไม่เต็มที่ แต่ทหารดำนี่ฆ่าเห็นไหมกูผู้ชนะ ใส่อาร์มเลยกูผู้ชนะครับแพ้ไม่ได้ครับนะเกิดมาเพื่อรบเกิดมาเพื่อเข็นฆ่าศัตรูครับ ดังนั้นรบก็รบดุเดือดเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับนะถ้านายไม่สั่งให้จับเป็นเนี่ยไม่รอดสักคน นะผู้บังคับบัญชาต้องบอกครับ ต้องบอกว่าจับเป็นครับถ้าไม่เชื่อผมไปถ้าใครเป็น FC ของอาเรวัตนะใครเป็น FC ของอาเรวัตเนี่ยอาเรวัตจะมี มือขวามือซ้ายเนี่ยเป็นอดีตทหารพราน อาเรวัตเคยพูดในไลฟ์สดมั้ง บอกว่าต้องคอยกำชับ ต้องคอยกำชับเนี่ยมือซ้ายมือขวาเนี่ยเพราะเนี่ยสองคนเนี่ย พี่ๆสองคนเนี่ยเป็นอดีตทหารครับอดีตทหารพรานครับ ถ้าบอกว่าลุยเมื่อไหร่ก็จุดจบคือกำจัดให้สิ้นซากไง เมื่อไหร่จะยิงกันครับเนี่ยผมก็ลุ้นอยู่เนี่ยครับ คือนาทีนี้เนี่ยอยากวัดแบบได้เสียไปเลยนะกับเขมรเนี่ยคือนาทีชั่วโมงเวลาแห่งการเจรจากันเนี่ยการพูดจาฉันมิตรเนี่ยมันหมดไปแล้วอ่ะ มันหมดเวลาแล้วที่จะมาพูดกันฉันมิตรอ่ะเพราะท่าทีของฝ่ายเขมรเนี่ยไม่เป็นมิตรเลยครับท่าทีฝ่ายเขมรไม่เป็นมิตรเลยนะ ฐานที่ตั้งของหน่วยทหารเขมรเอาปืนใหญ่นะครับ ฐานระดับกองร้อยเนี่ยฐานระดับกองร้อยเขมรเนี่ยเท่าที่ติดตามข่าวสารมาเนี่ย ขนาดฐานกองร้อยเนี่ยแม่งยังเอาปืนคอ ปืนคอหนักนะครับนะประมาณคอร้อยอ่ะเข้ามาตั้งอ่ะในขณะที่ของประเทศไทยเราเอาแค่คอ6นะครับ คืออาวุธประจำกองร้อยเราเนี่ยจะเป็นอาวุธที่แบบ เคลื่อนย้ายง่ายสะดวก ปืนก็ปืนกลนะปืนกลธรรมดานี่แหละ แต่ของเขมรนี่ปืนกลหนักเลยนะครับฐานกองร้อยอ่ะ มันแบกมาได้จากไหนมันหนักนะเคลื่อนย้ายลำบากอ่ะ แต่ถ้าเป็นระดับบก.พันนี่จะปืนใหญ่ใส่เข้าไปใช่ไหมตั้งไว้เลยเต็มสูตรแต่ถ้าเป็นบก.ร้อยเนี่ยมันจะไม่เอาเราจะไม่เอาเยอะครับ เราก็จะมีแค่แบบของใช้ระดับกองร้อยอ่ะแต่เขมรนี่มันจัดเกินอัตรา แล้วก็จัดในหมวดหมู่ที่แบบมันประชิดชายแดนเกินไปมันน่าเกลียด เหตุผลหนึ่งที่พวกเราเอาสแลนมาตั้งบังตาจำได้ไหมที่ปราสาทตาเมืองทมอ่ะ ปราสาทตาเมืองทมเราเอาสแลนปิดบังตาครับ คือไม่ต้องการให้มันถ่ายรูปถ่ายภาพเข้าไปแต่เอาละการสอดแนมทางทหารเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้หรอกฝ่ายเราก็มีดาวเทียมสแกนพื้นที่รู้พิกัดที่ตั้งของฝ่ายตรงข้ามในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเองเขาก็ดิ้นรนแสวงหาครับเขาก็เสาะหาข้อมูลแผนที่ตั้งเขาเรียกว่าบัญชีเป้าหมาย ฝ่ายเราก็ทำฝ่ายเขาก็ทำแต่ใครจะแม่นยำกว่ากันใครจะมีความยืดหยุ่นกว่ากันนี่แหละครับ ของทหารไทยเราเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ฐานหลักนะ คือถ้าไม่ใช่ฐานถาวรเนี่ยเรามักจะไม่ทำคูเลตมักจะไม่ทำบังเกอร์ไม่ทำเบิร์ม แต่ถ้าเป็นฐานหลักๆฐานประจำการแน่นอนเลยร้อยวันพันปีไม่เปลี่ยนไปเนี่ยเราจะทำเต็มอัตราเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฐานแบบตามชายแดนเขมรเนี่ยส่วนมาก เราจะทำลักษณะของกึ่งฐานลอยมากกว่า กึ่งฐานลอยคือฐานขนาดเล็กครับเอากำลังเข้าไปอยู่ประมาณ1หมวดก็คือ3หมู่3หมู่เต็มอัตราเลยก็35คน ประมาณ35 36คน เอาแบบเต็มอัตราเลยนะ40อ่ะ40เลยพลปืนเล็ก33เจ้าหน้าที่โคงส่วนบัญชาการ ผู้หมวดแล้วก็ฝ่ายเสนารักษ์ฝ่ายสื่อสารฝ่ายขนส่งรวมกันเลยเอา40คนนั่นแหละ1หมวด1หมวดนะครับมีแค่40 <laughs> นั่นคือเราครับแต่เขมรนี่โอ้โหมันเอาโชว์อ่ะเขมรน่ะ เขมรเอาโชว์ครับเยอะเกินแล้วก็เห็นเท่าที่เห็นนะเอาของหนักๆขึ้นมามันกะจะถล่มไทยนะครับ มันไม่ได้ต้องการเจรจานะครับ มันรอลูกพี่มันสั่งอย่างเดียวอ่ะในขณะที่ฝั่งเรานี่ถอยครับ ลูกพี่เราสั่งถอยอ่ะ ถอยอีกแล้วครับเมื่อวา <laughs> นก็ถอยนะตรงไหนเผชิญหน้ากันก็ถอยก่อนนะถอยก่อน อย่าไปบวกอย่าไปบวก รอเจรจาก่อนอ๋อใช่สิ กลัวเขาจะไม่หลบลี้หนีภัยใช่ไหม พอเขมรเนี่ย มันพูดไม่รู้เรื่องครับเขมรคุยไม่รู้เรื่อง ยังไงยังไงก็พูดยากครับเหตุการณ์เนี่ยมันจะซ้ำรอยปี54ครับ ซ้ำรอยปี54ปี54เนี่ยเขมรเนี่ยโอ้โหซ่ามากนะพากันลุกล้ำเข้ามาที่ปราสาทตาควายที่ปราสาทโดนตวนมาขุดบังเกอร์มาสร้างบังเกอร์แล้วก็มีการตัดถนนห่างจากชายแดนไทยอยู่เนี่ยห่างจากชายแดนไทยอยู่ประมาณสัก5 เมตร 10 เมตรครับนะเสร็จแล้วมีบางท่อนบางส่วนเนี่ยมันตัดเข้าไปในพื้นที่ทับซ้อนครับ ฝ่ายไทยไม่ยอมฝ่ายไทยไปบอกครับไปบอกว่าการกระทำตรงนี้มันผิดกติกา MOU ปี 43 MOU ปี 43 ถ้ากล่าวอ้างว่าไม่มีหลักเขตหลักแดนเนี่ยให้ถือว่าเป็นพื้นที่ยังไม่ปักปัน ห้ามมากระทำให้เปลี่ยนแปลงซึ่งภูมิประเทศแต่เขมรไม่สนครับพอฝ่ายไทยเข้าไปท้วงไปติงนะครับแม่งยิงเลยครับ พอยิงขึ้นมาก็เกิดการปะทะกันในการปะทะกันครั้งนั้นยืดยาวไปประมาณ2 สัปดาห์นะครับข้ามกลางเดือนไปถึงต้นเดือนนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีนาคมไปทะลุเมษายนนะครับนะ เสร็จแล้วยังไงครับ ฝ่ายเขมรขอเจรจาครับ ร้องขอการเจรจาหยุดยิงครับพอไทยหยุดยิงให้ แล้วเราเอาเครื่อง F-16 ครับขึ้นบินตรวจชายแดน ขณะหยุดยิงแล้วนะครับ ไทยเขมรขอไทยเจรจาหยุดยิงก่อนเพื่อจะเช็คกำลังเพื่อจะเอาคนเจ็บคำขอหยุดยิงของเขาคืออะไรครับเพื่อจะเคลื่อนย้ายคนเจ็บผู้บาดเจ็บออกจากแนวรบ เพื่อมนุษยธรรมทั้งไทยกองทัพไทยรัฐบาลไทยประเทศไทยเนี่ยกับประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นภาคีในสนธิสัญญาเจนีวาครับ เมื่อมีการร้องขออย่างนั้น เราก็ต้อง หยุดยิงก่อนในขณะหยุดยิงเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะครับ เราก็ใช้เครื่อง F-16 บินครับ บางช่วงบางตอนที่เราเห็นการหยุดยิงเพื่อจะเอาคนเจ็บออกไปแต่เขมรทะลึ่งเติมกำลังครับ ทะลึ่งเติมกำลังครับ คือถ้ามันแสดงเจตนาที่ดีเนี่ยคุณมาเอาคนเจ็บออกใช่ไหมเอาคนเจ็บขึ้นรถวิ่งออกไปวิ่งออกไปแล้วก็ถอยกำลังมาตึงเพื่อเตรียมการเจรจาแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นครับ ไม่เป็นอย่างนั้นครับโดยเฉพาะเอาทหารเข้ามาอยู่ในวัดแก้วสีขาเนี่ย เอาวัดเป็นโล่กำบังครับเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารไทยบอมเข้าไปที่วัด เอาวัดมาเป็นฐานที่ตั้งบัญชาการ ไอ้อย่างนี้ไม่ถูกครับไม่เหมาะสมครับในขณะที่เขมรนี่โจมตีมาฝั่งไทยนี่สเปะสปะ นะโดนโรงเรียนโดนศาลาพักผู้โดยสาร โดนนั่นโดนนี่โดนโอสารพัดเลยนะครับนะ ไอ้นี่คือฝ่ายเขมรไม่เคยเคารพกติกามารยาทนะ ไอ้ไม่เคยเคารพเลย ดูอย่างไอ้คุณกะแม MMA เป็นไงก็เล่นแบบนอกกติกาจนคนนักมวยพม่าจะตายหาเอา ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ MOU กับไทยปี 43 เหตุมันเกิดปี 54 พอร้องขอมาแบบนี้เราก็สั่งแบบนี้เราก็บอกแบบนี้ไม่ทำครับ พอเราเอาเครื่อง F-16 ขึ้นลาดตระเวนกันนั้นแหละ ทำ sonic bomb ครับ เราทำ sonic bomb ครับ เห็นไหมเราไปทดสอบดูเฉยๆครับ ว่าเขมรเนี่ยมันจะพร้อมเจรจาไหมมันจะคุยดีกับเราไหม การทำ sonic bomb มันก็เหมือนเสียงระเบิดเสียงปืนใหญ่อะตู้มเข้าไปอะ แค่นั้นแหละครับ ฝ่ายเขมรระดมยิงปืนใหญ่เลยครับ แค่ได้ยินเสียง sonic bomb อะ เราคิดอยู่แล้วครับเสนาธิการเราคิดไว้แล้วคาดการไว้แล้วครับ ว่าถ้าเกิดเสียงแบบนี้เขมรจัดแน่ แล้วเขมรก็จัดจริงๆครับ มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่าง ช่วงขอหยุดยิง มันก็คงคิดว่าทหารไทยไม่ได้เตรียมพร้อมอ่ะ ในขณะที่ของมันเนี่ยเอาคนเจ็บออกแล้ว แล้วก็เอาคนใหม่เข้ามาเติมแล้วก็เติมกระสุนเติมอะไรแล้วพอได้ยินเสียงตูมๆขึ้นมาแค่นั้นแหละครับ เขมรจัดใหญ่เลยครับซันโวข้ามประเทศมาเลยทีเนี้ย จรวดหลายลำกล้อง BM 21ก็รัวยิงเข้ามา <coughs> ทั้งปืนคอปืนใหญ่ซัดเข้ามานัวเลยทีเนี้ยก็เปิดฉากรบกันอีกครั้งหนึ่ง พอรบกันครั้งนี้ครับเราเนี่ยจับพิกัดได้หมดแล้วครับ บัญชีเป้าหมายเราเนี่ยมีเป๊ะแล้วครับนะแทบจะไม่ต้องใช้ผู้ตรวจการหน้าเลยสมัยนั้นเพราะบัญชีเป้าหมายล็อกเป้าไว้หมดแล้ว ก็ชุดสุดท้ายในการถล่มพระเอกของเราซีซ่าก็เข้ามาครับ ประเคนกระสุนเข้าไปครับ รอบนี้ครับร้องห่มร้องไห้ครับเขมรครับ แล้วนักรบชุดดำของเราครับหลังจากที่ปืนใหญ่ถล่มตัดกำลังตัดแนวสนับสนุนของฝ่ายเขมรแล้วนักรบชุดดำของเราเนี่ยบุกเข้าเลยครับชาร์จเข้าแนวพื้นที่ครับเขมรแตกกระเจิงแล้วครับ เรายึดฐานได้ตั้งหลายฐานครับ นะยึดฐานของเขมรอ่ะฐานที่มันมาตั้งเกาะติดแนวชายแดนไว้อ่ะ แต่สื่อเขมรไม่เปิดเผย สื่อเขมรไม่เปิดเผยและสื่อไทยก็ไม่เปิดเผย เหตุผลที่สื่อไทยไม่เปิดเผยเนี่ยเนื่องจากประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในสนธิสัญญาอาเซียนกลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ย มีมติอันหนึ่งว่าหนึ่งห้ามประกาศสงคราม ในสมาชิกอาเซียนนึกออกไหมครับ ห้ามประกาศสงครามในประเทศกลุ่มอาเซียน หมายความว่าอยู่ดีๆรัฐบาลไทย การประกาศสงครามต้องเป็นรัฐบาลนะครับหรือประมุขแห่งประเทศ ประเทศไทยเราก็เอาเนี่ยรัฐสภาครับถ้าเราต้องการทำสงคราม ผมยกตัวอย่างอันไหนดีวะ รัฐสภาไทยประกาศสงครามครั้งสุดท้ายครับสมัยจอมพลปครับ สมัยจอมพลปประกาศสงครามร่วมกันกับกองทัพญี่ปุ่นแค่นั้นแหละครับหลังจากนั้นมาก็ไม่มีครับ หลังจากนั้นไม่มีเลยมีแต่การปะทะเล็กๆน้อยๆตามตะเข็บชายแดนครับ เราประกาศสงครามอย่างเป็นทางการถูกต้องตามกฎหมายสากลเนี่ย ในยุคจอมพลปจำปีไม่ได้นะครับ ประกาศร่วมกับญี่ปุ่นแค่นั้นหลังจากนั้นไม่มีครับ มีแต่ประเภทลาดตระเวนไปเจอหน้ากันเอ้าแกเป็นใครใครเป็นแกยิงกันปะปายเนี่ยอย่างเช่นที่กองกำลังผาเมืองที่ไปลาดตระเวนตรวจตาพวกยาเสพติดใช่ไหม ไป ตรวจตายาเสพติดแล้วก็เจอไอ้พวกแก๊งว้าแดงแล้วก็ปะทะกันแบบนั้นเราเรียกว่าการปะทะระหว่างลาดตระเวนไม่ใช่การประกาศสงคราม